สวัสดีค่ะกนิกานะคะจาก AIS เป็น Head of 5G Product and Ecosystem Partner นะคะ ส่วนหนึ่งของ Partner ก็คือ Huawei Cloud เนี่ยแหละค่ะที่เป็น Partner ที่แข็งแรงของเรา ก็วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ ทีมงาน Huawei Cloud ที่มาให้ความรู้กับโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตภาค 5 นะคะ เราจัดกันที่โรงพยาบาลดำเนินสะดวกงานนี้ก็มีโรงพยาบาลหลาย ๆ โรงพยาบาลที่สนใจ Product กับ Solution ของ Huawei Cloud นะคะ โดยเฉพาะ AI ก็คิดว่าเราน่าจะได้เวิร์กช็อปแล้วก็มีลูกค้าที่จะ pilot กับเราในเร็ว ๆ นี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
สุลัคนานะคะ พยาบาลจากโรงพยาบาลนครปฐมค่ะ
อาภรณ์มณีวันค่ะ จากโรงพยาบาลนครปฐมเช่นกันค่ะ
ปัจจุบันนี้เรามีปัญหาเรื่องอัตรากำลังของพยาบาลเราไม่พอ เราจะมีเวลาให้กับคนไข้น้อยลงเพราะเรามีเอกสารค่อนข้างเยอะ เราก็เลยเอา AI เข้ามา generate เป็น e-book ทำเป็นวิดีโอประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการรับบริการ คืนเวลาให้พยาบาลเพื่อไปดูแลคนไข้ได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ
ชื่อพานุพงศ์เกื้อสกุลนะครับผมนักวิชาการคอมพิวเตอร์ครับอยู่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครครับผมเรื่อง Smart Hospital เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกระบบการส่งต่อผู้ป่วยได้รวดเร็วขึ้นเดี๋ยวนี้ครับผมอย่างเมื่อก่อนเนี่ยสมมติว่าเราป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล A เนี่ยครับแต่มันไม่มีหมอเฉพาะทางเนี่ยครับผมมีการตรวจสอบหรืออะไรแล้วข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้ลิงก์กับโรงพยาบาล B อย่างเงี้ยครับผมเราไปที่โรงพยาบาล B เราก็ต้องมีการตรวจร่างกายใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยพวกระบบ AI พวกนี้มันมาช่วยเยอะมากก็เลยทำให้แบบมีการส่งข้อมูลส่งผ่านกันรวดเร็วขึ้นเราไปที่โรงพยาบาล B เราสามารถแบบส่งข้อมูลต่อเพื่อไปโรงพยาบาลที่มีหมอเฉพาะทางได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
วันนี้ Huawei Cloud นะครับเรามี Virtual Human ที่จะช่วยงานของโรงพยาบาลได้ สามารถที่จะทำคอนเทนต์นะครับโดยที่เจ้าตัวไม่ต้องมาครับเราสามารถที่ใช้ได้ถึง 18 ภาษา ตัวนี้ถ้าเกิดมีคนไข้ต่างชาติเราสื่อสารได้ลดงานพยาบาลลง มากไปกว่านั้นเนี่ยเรายังมีตัว AI ครับที่จะเป็นลักษณะของ GPT bot นะครับที่เอามาใช้ในแง่ของการดึง Data ข้ามระหว่างโรงพยาบาลนะครับทำให้ process มันง่ายขึ้นออกมาเป็น dashboard ให้คุณหมอสามารถดึงข้อมูลคนไข้มาโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาที่เป็นตรวจใหม่ ถ้าสนใจติดต่อ Huawei Cloud ตามเว็บไซต์นี้เลยนะครับหรือติดต่อบุคลากรของ Huawei Cloud เช่นผมได้ หรือดูตาม TikTok ที่เรามีอยู่นะครับขอบคุณมากครับ